ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ ตำรวจรวบแม่ค้าผลไม้ลักลอบขายยาบ้า อ้างว่าหาเงินส่งเสียลูก ตำรวจจับกุมนางจันทร์เพ็ญนภาเคนวงศ์อายุ สี่สิบหก ปี ในข้อกล่าวหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองร้อยเจ็ด เม็ด หลังสืบทราบว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยจับกุมตัวได้ที่หน้าหอพักบ่มีชื่อบ้านนาคลองตำบลนาดี ตรวจค้นพบในตัวพบยาบ้า สิบ เม็ด ก่อนนำตำรวจตรวจค้นในห้องพักพบยาบ้าอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เม็ด และตรวจยึดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟหนึ่งคัน จากการสอบสวนนางจันทร์เพ็ญนภาให้การรับสารภาพว่าตนมีอาชีพขายผลไม้ โดยจะมีรถจักรยานยนต์ที่พ่วงข้างนำผลไม้ไปขายในเขตเทศบาลนครอุดรธานี และแอบขายยาบ้าไปนำ เพราะบ่มีเงินส่งเสียเลี้ยงลูกถึง สาม คน หลังจากสามีถูกจับติดคุกในข้อหาจำหน่ายยาบ้า โดยยาบ้าที่สั่งซื้อนั่นมาจากเพื่อนชาวลาวนำมาขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นและผู้ใช้แรงงาน ราคาเม็ดละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท หลังจากขายยาบ้าหมดถึงจะโอนเงินค่ายาบ้าให้กับคนลาว แล้วคนลาวจะนำยาบ้ามาส่งให้ใหม่อีกรอบ ซึ่งตนลักลอบจำหน่ายยาบ้าได้บ่กี่เดือน ก็มาถูกตำรวจจับกุมตัวได้ในที่สุด ส่วนรถจักรยานยนต์นั้นมีชายวัยรุ่นหรือลูกค้านำมาแลกกับยาบ้าจำนวน สองร้อย เม็ด แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน